สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับวันนี้สโมสรเมืองทองมีการฝึกซ้อม2เวลาด้วยกันนะครับช่วงเช้าแฟนคลับสโมสรเมืองทองก็จะได้เห็นคอนเทนต์ในการฝึกซ้อมที่ Jet Fitness หนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรกิเลนผยองในเรื่องของสถานที่ในการออกกำลังกายนะครับ Jet Fitness อยู่ในห้างคอสโมเมืองทองธานีนั่นเองนะฮะส่วนช่วงเย็นครับ 16:30 น.นะครับโค้ชพีโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะครับก็นำขุนพลกิเลนผยองมาฝึกซ้อมที่สนามมาวินสเตเดียมเพื่อเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับซีซั่นใหม่ที่เมืองทองต้องบุกตะลุยแล้วก็ต้องเจออุปสรรคอีกมากมายเลยล่ะครับคุณผู้ชม มีคำถามหลายคำถามนะฮะว่าทำไมยังไม่เห็นโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้โค้ชดันโยนะฮะเดี๋ยวทั้งคู่จะตามมาสมทบในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับก็น่าจะเป็น week หน้านะฮะส่วนวิลเลียมพ็อปก็เดี๋ยวเดินทางมาสมทบพร้อมๆกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นั่นแหละครับทางสโมสรเองก็อนุญาตให้ทั้งวิลเลียมพ็อปได้พักได้นานกว่าเพื่อนหน่อยสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นนักเตะต่างชาตินะครับในเรื่องของการเดินทางไปมามันยากกว่านักเตะไทยนะฮะรวมไปถึงนักเตะไทยหลายต่อหลายคนนะฮะก็ได้รับอนุญาตในการพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นนะฮะอย่างพี่เท่เจริญศักดิ์ก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็จะกลับมาทำการ training ทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นนักเตะน้องๆเยาวชนในสัญญาของสโมสรเมืองทองทั้งใน Academy ผลผลิตของสโมสรเมืองทองที่กลับจากสัญญายืมตัวนะฮะหลายคนก็ไปทำผลงานได้ดีกับการปล่อยยืมตัวไปที่ตราด FC พาตราดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกนะฮะก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองกับทางสตาฟโค้ชทีมงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ได้เลือกใช้งานนะฮะหรือบางส่วนก็มาจากอัสสัมชัญธนบุรีนะครับก็ทำผลงานได้ดีในการเล่นให้กับทีมอัสสัมชัญนะฮะ เราเห็นตัวอย่างที่ดีจาก C4 คณะคำยกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆอาสามเองก็มาพิสูจน์ตัวเองให้ชนะใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ด้วยเช่นกันในการ training ในการฝึกซ้อมล่าสุดนะครับ ส่วนพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็ปรับบทบาทตัวเองสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นโค้ชผู้รักษาประตูพร้อมผู้เล่นนะฮะเพื่อเตรียมสภาพร่างกายของตัวเองถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็อาจจะใส่ชื่อเล่นให้กับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่พี่ตองเองก็ทำหน้าที่ในการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูในการ train ทั้งน้องปาล์มน้องเทปนะฮะเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรเมืองทองในซีซั่นที่จะเดินทางมาถึงนั่นเองล่ะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองเป็น part เย็นนะฮะที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากวันนี้หนักหน่อยครับซ้อมเช้าแล้วก็ซ้อมเย็นนั่นเองล่ะครับ